ค่ะ วันนี้นะคะ เป็นข้าวขาหมูนะคะ ข้าวขาหมูวันนี้ให้เพื่อนๆดู โฟกัสไหม
Go on it.
อืม ดูนี้ก่อน โอ้ ว้าว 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 ขาหมู ภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเรียกว่า rice with slow cook pork joint นะคะ วันนี้เราก็จะมีกินกับข้าว อันนี้เป็นคือข้าวกล้อง ส่วนใหญ่ ข้าวกล้องนะคะ ข้าวกล้องเราจะเรียก brown rice เนาะ brown rice เออไหนลองชิมสิ เป็นยังไงบ้างนะสายปลาลองชิมดิ อร่อยไหม กินนี้ อืม
อร่อยมาก
อ๋อ อืม อืม ว้าว มีไข่ด้วย ปานเอาไข่ไป เอาขึ้น อืมอืม
อ่ะ ยัง
ยังไม่กินเหรอคะ แล้วก็เราก็จะมีผักเครื่องเคียงนะ อันนี้ก็จะเป็น ผักกาดดองนะคะ ผักกาดดองเราก็จะเรียกว่า pickle cabbage ไหนให้ดู อืม เห็นไหมอ่ะ เห็นไหม เออ
Don't go too close.
อย่างนี้เออ pickle cabbage อันนี้นะ ก็คือผักกาดดอง แล้วก็จะมีผักกาดเขียว อันนี้เป็น อันนี้ อันนี้ผักกาด อันนี้สดๆอะแหละ อันนี้ไม่ดอง เขาจะเรียกว่าผักชอยนะคะ อันนี้เรียกผักชอย แล้วก็ขาหมู ที่นี่เนาะ มีมันก็จะมีมันนิดนึง เราอยากกินอะไรเราก็ต้องทำกินเองนะคะทีเนี้ย
อร่อยมาก
<laughs> ถึงจะได้กิน
อร่อยมาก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 เลย
อ๋ออร่อยมากเลย อู้ ป่านชอบเหรอลูก นี่มีอันนี้ โอ้โห มันมันป่านดู melt in the mouth อันนี้คือแบบว่าละลายในปาก melt in the mouth ป่านเลยนะ
เอ้ย
นี
ใหญ่มาก
่ <laughs> ตัดกินนิดนึง ไหนลองชิมดู ว้าว ว้าว อืม อืม อืม
I'm on my knees. <laughs>
เราก็จะใส่ดอกอันนี้นะคะ อันนี้ ภาษาอังกฤษ เห็นไหมอะ ไม่ชัดอะ ดอกอะไรห้าแฉก ดอกห้าแฉกนี่เขาจะเรียกว่า star anise นี่นะ star anise นะคะ เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยอ่ะฮะ star anise
I think I think when I'm away that that means it focus.
เอ อ มันจะโฟกัส อ่านเอาไว้ดิ เออ <laughs> นี่นะคะจะเรียก star anise นะ อันนี้ โอเค เดี๋ยวปานกินต่อปานกินต่อ
Oh, I like.
อืม
Can I have a spoon, please? I'll go and get my spoon.
อือหือ อืม อืมหอยหอยกิน อืม ที่นี่นะอยากกินอาหารไทยอะไรต้องทำกินเองนะคะ ใส่เห็ดหอมไปด้วยเห็ดหอม เห็ดหอมเขาก็จะเรียกว่า shiitake mushroom นะคะที่นี่ ภาษาอังกฤษคือ shiitake mushroom เห็ดหอม
Wait, wait, wait.
อือฮึ อืม อืมอืม อ่ะป้าลองป้าลอง ป้าลองเผ็ดอ่ะมันเผ็ดไหมอ่ะ ชิมชิลลี่นะเผ็ดไหมลูก กินได้เฮ้ย เผ็ดเปล่า
ไม่เผ็ด
จริงอ่ะ แต่เอางามเลย
ไม่ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลยเหรอจริงเหรอ มันไม่อยากจะเชื่อเลยมันยังกินไม่ได้เลย อืมอืม อืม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 
ข้าวอร่อยมาก
ข้าวอร่อยมากเหรอคะอืม กินผักด้วยไหมกินผักด้วยไหม ปั่นลงมาได้มองไม่เห็นป่านเลย อ่ะกินข้าวกินผัก
หนึ่ง สองสาม
อ่ะ อืม <laughs>
It still has milk in.
อืมนี่ อืม อร่อยใช่ไหมป่าน
Mm, melt in your mouth.
Melt in the mouth <laughs> เป็นอะไรนะเป็นไขมันหมูใช่ไหม fat
I think if you stand like over here, that
อืมอืม อืม อืม อร่อย
Look at this chair.
เดี๋ยวไปบอกเขาสิ มานั่งมาทำกินดี น้ำมัน cabbage ลองกินไหม ป่านชอบกินใช่ไหมเคยกินไหม
เดี๋ยวนะ อยากกิน all of the rice
เหรอ
first.
กินข้าวก่อนเหรอ
Mm.
ผัก
And follow me on TikTok.
อือหือ
And my mum done a TikTok and it's funny. Two TikToks.
อ๋อ อ๋อ เป็นไรอ่ะ อืมอร่อย เป็นพริกแล้วปีป้าเผ็ดไหม
Okay. อืมอืมอืม
อืม
กินพริกอันนี้ อันนี้อร่อยมาก ไม่เผ็ด
อืม
แล้วก็อันนี้ หนึ่ง สอง สาม ไม่เผ็ด
มองไม่เห็นอะ
ไม่เผ็ด
มองเห็นที่ไหนเนี่ย
I'm gonna
อ่ะ เฮ้ย
Wait, can can I have my melt in the mouth?
ก็นี่ไง
Melt in the mouth.
อันนี้มันเป็นเนื้อ
I just want that one.
กินไหม กินเหรอ อืม โอ้
Go wash my hands.